รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ZTV.
สนับสนุนโดย AJDVD Home Theater
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลามาอัปเดตเทคนิคการดูแลรักษารถยนต์เบื้องต้น ช่วงใหม่แกะกล่องกับช่วง Beauty Inspire และข่าวสารฮอตฮิตกับ A และ ZTV กันแล้วค่ะ เริ่มต้นแซช่วงแรกในวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ เราต้องไปเรียนรู้เทคนิคเบื้องต้นในการดูแลรักษารถยนต์กับนายช่างใหญ่อย่างพี่โอลิเวอร์กันค่ะ วันนี้จะเป็นเทคนิคอะไรนั้นตามเขาไปแซดกันได้เลยค่ะ
Z Street.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับแซสตรีขับอย่างไรประหยัดและปลอดภัยกับอีซูซุครับ กุญแจสำหรับสตาร์ทรถคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าเทคโนโลยีในปัจจุบันนั้นมีการพัฒนาจนถึงเรียกว่ากุญแจอัจฉริยะ กุญแจอัจฉริยะคืออะไร ผมว่าเราไปพบกับคุณยุทธกันเลยดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับคุณยุทธครับพี่ยุทธของเราครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะกุญแจเลยกุญแจรถยนต์เนี่ย
ครับ
สมัยนี้ไม่ใช่เป็นเพียงแค่กุญแจธรรมดาละ
ครับ
เราใช้กันถึงคำว่ากุญแจอัจฉริยะ
ครับ
อันนี้ข้องใจละ
ครับ
ต้องให้พี่ยุทธอธิบายแล้วครับ
ครับ คือคำว่ากุญแจอัจฉริยะก็หมายความถึงกุญแจซึ่งจะเรียกว่าเป็นกุญแจไฟฟ้าก็ได้นะครับ
ครับ
หมายความว่าถ้าเรามีกุญแจดอกนี้นะครับอยู่ที่ตัว เราสามารถที่จะมาเปิดประตูรถโดยไม่ต้องไปกดสัญญาณรีโมทเพื่อปลดล็อกประตู
คือหมายความว่าสมัยก่อนเนี่ยเราจะต้องปลิกปลิก
ปลดล็อก ใช่ครับ
ปลิกปลิกอย่างนี้ตอนนี้
ใช่ครับมีทั้งสัญญาณไฟกระพริบแล้วก็มีเสียงร้องใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ถึงจะเปิดประตูได้
ครับ
ทุกวันนี้เพียงแค่กุญแจเนี่ยอยู่กับตัวเรา
ครับ
เราจับที่เปิดประตูแล้วเปิดได้เลย
หมายถึงว่าเราไว้ในกระเป๋ากางเกงก็ได้
ครับไว้ในตัวเราครับ
ไว้ในกระเป๋าเสื้อก็ได้
มันจะมีระยะทำการครับก็คือไม่เกิน 80 เซนติเมตร
80 เซนครับ
ใช่ครับ หลังจากนั้นคือถ้าเราจับประตูเสร็จปุ๊บเนี่ยประตูคือเปิดได้เลย
เปิดได้เลย
ถ้าเรามาตัวเปล่า
ครับ
ประตูเปิดไม่ได้ ถ้าเรามีกุญแจมาด้วยถึงจะเปิดได้
ครับ
แล้วในขณะเดียวกันเวลาสตาร์ทเครื่องยนต์ก็ไม่ต้องไปเสียบกุญแจแล้วนะครับ
อ๋อ
บิดสตาร์ทได้เลยหรือว่ากดปุ่มสตาร์ทได้เลย
ทั้งที่กุญแจยังอยู่ในกระเป๋ากางเกง
ใช่ครับ
หรือกระเป๋าเสื้อหรือในกระเป๋าสูท
ใช่ครับ ใช่ครับนะครับ
อันนี้เดี๋ยวนะอันนี้ใช้แบตเตอรี่ป่ะครับตัวกุญแจนี้
ลักษณะพวกนี้คือมีแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ในตัว
อันนี้พี่เรากำลังจะพูดถึงว่ากรณีแบตเตอรี่หมดนะครับคุณผู้ชมเราก็สามารถที่จะดึงกุญแจสำรองออกมาซึ่งอยู่ในนี้อยู่แล้ว
ครับครับ ใช่ครับ ใช่ครับกดปุ่มแล้วก็ดึงกุญแจมาได้เลย
ครับ อ๋อฮะ
นะครับ ทีนี้ในส่วนของการใช้งานเนี่ยนะครับ ก็คือเพื่อให้เราเข้าใจได้ง่าย ก็คือเขาพยายามให้ความมั่นใจมากขึ้น
ครับ
ก็หมายความว่าถ้าเราพร้อมเข้ารถยนต์ก็คือเดินไปถึงรถยนต์ในระยะที่ทำการได้คือ 80 เซนติเมตร
ครับ
นะครับ หลังจากนั้นก็คือถ้าเรามองว่าซ้ายขวาปลอดภัย เราก็จะทำการเปิดประตูรถยนต์ แล้วก็หลังจากนั้นคือสตาร์ทรถยนต์โดยไม่ต้องใช้กุญแจนี้แล้วนะครับ เพราะว่ากุญแจไฟฟ้านั้นจะไม่ต้องกดรีโมทเพื่อปลดล็อกและเข้ารถ เนื่องจากว่าเราสามารถที่จะจับประตูรถยนต์แล้วเปิดได้เลย
ครับ
เข้าไปในรถยนต์นะครับไม่ต้องเสียบกุญแจสตาร์ทบิดสตาร์ทหรือว่ากดปุ่มได้ทันทีเช่นกัน ทีนี้ในกรณีที่เราใช้รถไปนะครับเพื่อป้องกันความสับสน ใหม่ๆ บางท่านที่อาจจะสงสัยเหมือนกับว่ากุญแจเคยเสียบวันนี้ไม่ได้เสียบ ก็ง่ายๆครับ ถ้าเราลงจากรถยนต์ไปล็อกรถด้านนอกมันจะมีปุ่มให้ล็อกนะครับ
ครับ
ก็คือตอนจับประตูเปิดไม่ต้องกดปุ่มอะไรทั้งสิ้นเปิดได้เลย
ครับ
พอเราลงจากรถปิดประตูให้สนิทแล้วก็กดปุ่มล็อก
ครับ
สิ่งต่างๆมันจะเตือนครับว่าถ้าเราลืมปิดนะครับกุญแจที่หน้าปัด กดปุ่มยังไงมันก็จะร้องตลอดเลยครับว่าเราต้องลืมอะไรสักอย่าง สมมุติว่าเราปิดกุญแจหน้าปัดเรียบร้อยหมดแล้วประตูปิดไม่นั่นอีก
ครับ ครับ
กดปุ่มเท่าไหร่ก็ไม่ทำงานเช่นกันจะมีเสียงร้องเตือนว่าประตูบานใดบานหนึ่งคือปิดไม่สนิท นี่คือสิ่งที่ทำให้เรานั้นสามารถที่จะใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจมากขึ้นสบายมากขึ้นกับกุญแจไฟฟ้าครับ
เอาละครับเราทราบกันแล้วนะครับ เรื่องของกุญแจอัจฉริยะครับ เทคโนโลยีเดินหน้าอยู่ตลอดเวลานะครับ วันนี้กับการที่จะขึ้นรถคันหนึ่งนะครับ
ครับ
สตาร์ทครั้งหนึ่งเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาไม่ต้องมานั่งแบบว่าโอ้โหหากุญแจ
สะดวกขึ้นแล้วก็มั่นใจมากขึ้น
ครับ
ครับ
แล้วก็ขอย้ำอีกทีว่ารักษาให้ดีและสัปดาห์หน้าครับ Z Street คำนี้อะไรประหยัดและปลอดภัยกับอีซูซุเรามีเรื่องราวดีๆมานำเสนออีกมากมายครับสุดสัปดาห์แบบนี้ขอให้ทุกท่านและครอบครัวทุกท่านมีความสุขเราสองคนขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight
ได้เทคนิคดีๆกันไปแล้วนะคะ ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงใหม่ที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับสาวๆทุกคนที่อยากสวยกันค่ะ
ZTV
ใหม่ Isuzu D-Max Super Daylight ไฟส่องสว่างเวลากลางวันพร้อมเครื่องยนต์ Isuzu DDI Super Common Rail พัฒนาใหม่ Euro 4 ช่วยประหยัดน้ำมันและรักษาสิ่งแวดล้อมใหม่ Isuzu D-Max Super Daylight มาตรฐานใหม่ของปิกอัพระดับโลก
นี่คือผู้หญิงที่ดื่มกาแฟเนเจอร์กิฟ
พี่สาวครับ
และถ้ามีคอลลาเจนด้วย เนียนเลย คอลลาเจน coffee จากเนเจอร์กิฟ
ให้ทั้งงานและธรรมชาติสวยไปด้วยกัน ปูนอินทรีย์ปูนดีได้ทั้งใจ
ง่ายง่ายสบายจังกับ Isuzu D-Max
ดาวต่ำต่ำค่ะ
ผ่อนสบายสบายครับ ดอกเบี้ยถูกถูก เป็นเจ้าของ Isuzu D-Max Super Daylight กับข้อเสนอง่ายง่ายสบายจัง วันนี้ถึง 28 กุมภาพันธ์นี้
63
อย่าช็อก
ก็เหี่ยวย่นบ้างเป็นเรื่องธรรมดาของคน
ก็ต้องดูแลตัวเองเป็นอย่างมาก
ก็เป๊ะไหมล่ะ
โอ้โห เป๊ะค่ะ
ไปหาเขาให้เขาดูแลเธอค่ะ
ให้รางวัลกับชีวิต วุฒิศักดิ์
ZTV
สนับสนุนโดยกาแฟเนเจอร์กิฟต์ AJ DVD เครื่องเล่นคาราโอเกะ
ได้เวลาสร้างแรงบันดาลใจให้กับสาวๆที่อยากสวยกันแล้วกับ Beauty Inspire วันนี้จะเป็นยังไงนั้นไปแซ่บกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Beauty Inspired by วุฒิศักดิ์ค่ะ
เพราะความสวยรอไม่ได้และเพราะความสวยเปลี่ยนชีวิตเราได้ Beauty Inspire จึงขอเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจเพื่อคนอยากสวยค่ะ
จินนี่คิดว่าส่วนไหนของผู้หญิงเนี่ยที่สวยที่สุด
ถ้าอยากตอบแบบสวยๆนะ ก็ต้องสวยที่ใจ
โอ้โห
แหมแต่ถ้าเอาจริงๆแล้วพี่จ๋ามันก็ต้องสวยที่ใบหน้าป่ะเพราะถ้าใบหน้าสวยงามขึ้นมาสิ่งดีๆก็จะตามมาหาเรา
โอ้โหถูกต้องเลยค่ะคุณผู้ชมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใบหน้าของเราสำคัญมากค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าวัยที่ผ่านไปล่วงเลยไปนะคะแล้วเราไม่ได้ดูแลตัวเองเนี่ย ใบหน้าอาจจะไม่ใช่จุดที่สวยที่สุดของผู้หญิงก็ได้
จุดนี้นี่บอกตรงๆเลยนะคะจินนี่ทั้งประคับประคองเติมเต็มให้มันอยู่คอลลาเจนให้ผิวหนังทุก 24 ชั่วโมง มีทั้งเดี๋ยวก่อนนะ night cream day cream เซรั่ม
โอ้โห โอ้โห
ดื่มน้ำทานผักผลไม้ออกกำลังกายพักผ่อนเพียงพอ ถามว่าพอไหม
พอไหมคะ
ไม่พอ
อยากจะบอกว่าเวลาเนี่ยไม่เคยรอใครแล้วก็สักวันหนึ่งนะคะเขาเรียกว่าคอลลาเจนใต้ชั้นผิวของเราเนี่ยก็อาจจะมีวันที่ลดลงได้เมื่อกี้จินนี่พูดคำว่าเติมเต็มโอ้โหคำนี้เนี่ยน่าสนใจมากค่ะเพราะว่าวันนี้เจ้าจ๋าจะแนะนำสารเติมเต็มให้คุณผู้ชมได้รู้จักนั่นก็คือฟิลเลอร์นั่นเองค่ะ
ค่ะคำว่า fill นะคะคือเติมฟิลเลอร์ก็คือสารเติมเต็มค่ะ
ใช่แล้ว
ก็จะคอยเติมเต็มในพวกใบหน้าที่มันมีร่องมีบุ๋มมีหลุมต่างๆร่องแก้มอย่างนี้ก็เติมให้มันเต็มขึ้นมาเนียน
อ๋อ ยังช่วยสามารถปรับเปลี่ยนโครงสร้างหน้าได้ด้วยอย่างบางคนเนี่ยคางสั้นสามารถจะฉีดฟิลเลอร์ไปตรงบริเวณคางนะคะแล้วทำให้คางเนี่ยยาวออกมา
โอ้โหพี่จ๋าอย่างนี้ถ้าจินนี่สนใจ มันมีอันตรายหรือว่าอยู่ได้นานแค่ไหนมีสารอะไรหรือเปล่าเป็นแปลกปลอมแล้วมันจะ
โอ้พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะคือจินนี่ถามเยอะมากจริงๆเจ๊จ๋าก็ไม่ค่อยถนัดนะคะถ้าอยากจะรู้จริงๆเนี่ยจะแนะนำให้คุยกับผู้เชี่ยวชาญค่ะเขาพร้อมอยู่แล้วไปพบกันเลยค่ะ
เกิด
การฉีดฟิลเลอร์เนี่ยเป็นหัตถการย้อนวัยนะครับทำให้ใบหน้าเนี่ยได้รูปทรงที่อ่อนเยาว์แล้วก็ ปรับรูปหน้าให้ดูโฉบเฉี่ยวแล้วก็ดู เข้ากับเทรนด์ปัจจุบันซึ่งเขาเรียกว่าเป็น V shape นะครับ นี้ฟิลเลอร์นี่มีหลายกลุ่มนะครับกลุ่มที่ปลอดภัยแล้วก็แนะนำก็คือ hyaluronic acid ซึ่งเป็นสารสังเคราะห์ซึ่งมีอยู่ในเนื้อเยื่อของเราอยู่แล้วนะครับ hyaluronic acid เนี่ยสามารถเป็นสารเติมเต็มที่ปลอดภัยแล้วก็ไม่มีภาวะแพ้ข้อดีของการทำฟิลเลอร์ก็เป็นทางเลือกหนึ่งของผู้ที่ไม่ต้องการ ทำศัลยกรรมหรือทำผ่าตัดนะครับเพราะว่าระยะชอกช้ำน้อยฟื้นฟูเร็วสามารถ ไปทำงานได้ทันทีหลังจากที่ทำหัตถการได้วันนั้นเลยนะครับภาวะแทรกซ้อนต่างๆก็นอกจากเรื่องเขียวช้ำทั่วไปซึ่งมีได้บ้างแล้วนะครับก็แทบจะไม่มีปัญหาอย่างอื่นเลยนะครับในเรื่องของการทำฟิลเลอร์ตัวนี้นะครับทีนี้การทำฟิลเลอร์นี่ก็จะควรจะทำอยู่ในมือของผู้เชี่ยวชาญเพราะว่าถ้าการทำฟิลเลอร์ที่ไม่อยู่ในมือผู้เชี่ยวชาญอย่างนี้ส่วนใหญ่มักจะเป็นกลุ่มฟิลเลอร์ที่ไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็ แก้ไขลำบากนะครับแก้ไขยากแล้วก็บางอย่างเนี่ยก็อาจจะมีภาวะแทรกซ้อนที่ทำให้เกิดถึงกับตาบอดหรือว่ามีปัญหาต่างๆได้นะครับแต่ยังไงก็ตามต้องเรียนย้ำว่าคงจะต้องอยู่ในมือของผู้เชี่ยวชาญแล้วก็มีความรู้ความชำนาญทางด้านนี้นะครับ
ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะคะและย้ำอีกครั้งใครที่อยากสวยจริงๆนะคะต้องไปหาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจริงๆแล้วก็สถานบริการเสริมความงามที่น่าเชื่อถือ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
คุณจะได้สวยอย่างปลอดภัยค่ะ
เพราะความสวยรอไม่ได้และความสวยสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ค่ะติดตามเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับความสวยได้ใหม่นะคะใน Beauty Inspire เพื่อคุณจะได้สวยเป๊ะ วันนี้เจ้าจ๋ากับจินนี่ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยวุฒิศักดิ์คลินิก
ในช่วงหน้า ZTV ยังมีเรื่องราวดีๆมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมเหมือนเช่นเคยอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนเลยนะคะ
ZTV
สิ่งหนึ่งที่วุฒิศักดิ์ให้ก็คือมันไม่ใช่แค่ความงามมันดึงความมั่นใจหญิงกลับมาเมื่อใบหน้าเรามาเราพร้อมที่จะสู้กับทุกอย่างทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนได้เลยทันที
ความสวยสร้างได้ วุฒิศักดิ์
ใหม่ Isuzu D-Max Super Daylight ไฟส่องสว่างเวลากลางวันพร้อมเครื่องยนต์ Isuzu DDI Super Common Rail พัฒนาใหม่ Euro 4 ช่วยประหยัดน้ำมันและรักษาสิ่งแวดล้อมใหม่ Isuzu D-Max Super Daylight มาตรฐานใหม่ของปิกอัพระดับโลก
One, two, three. One, two, three.
ครั้งแรกของเอกลักษณ์นวัตกรรมจาก Hyundai Veloster Hyundai.
แผลสด แผลเปื่อย แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก แผลพุพองเป็นหนอง ผิวหนังอักเสบเป็นหนองใช้เยนเตร็กซ์ครีม ประกอบด้วยตัวยา เยนต้าไมซินซัลเฟต เยนเตร็กซ์ครีม เจ้าของเดียวกับครีมโทนาฟ
ZTV.
ท้ายรายการกับช่วง Z News วันนี้จะมีข่าวสารฮอตฮิตอะไรมาอัปเดตกันนั้นไปแซดกันได้เลยค่ะ
Z News บริษัทตรีเพชรอีซูซูเซลจำกัดประกาศรายชื่อทีมที่ผ่านเข้ารอบในกิจกรรมประกวดวาดภาพโปสเตอร์พร้อมคำขวัญในหัวข้อวิถีพอเพียงวิถีไทย จากโครงการอีซูซุเยาวชนสัมพันธ์ครั้งที่ 21 โดยโครงการนี้เป็นการประกวดที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น เพราะนอกจากน้องๆเยาวชนที่ผ่านการคัดเลือกในรอบแรกจะต้องสร้างสรรค์ภาพวาดแบบสดๆ ในหัวข้อที่ประกาศใหม่แบบไม่ให้เตรียมตัวล่วงหน้าอีซูซุยังได้สอดแทรกการเรียนรู้และเสริมสร้างโลกทัศน์แปลกใหม่ให้แก่เยาวชนที่เข้ารอบทุกคนค่ะ ติดตามบทสรุปแห่งความสำเร็จทางศิลปะของน้องเยาวชนคนเก่ง เพื่อพิชิตรางวัลอีซูซุพาน้องๆท่องญี่ปุ่น ที่สุดแห่งความภาคภูมิใจของเยาวชนไทยมากฝีมือได้ในโอกาสต่อไป ร่วมส่งใจเชียร์ด้วยนะคะ ได้เวลามาอัปเดตเกี่ยวกับยนตรกรรมใหม่ๆเพื่อเราทุกคนกันแล้วค่ะ โดยครั้งนี้บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัดจัดแถลงข่าวเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้ร่วมสัมผัสกับเรื่องราวดีๆ กับยนตรกรรมเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ซึ่งพัฒนาขึ้นเพื่อจะช่วยตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภค งานนี้ได้รับความสนใจจากแขกผู้มีเกียรติอย่างมากมายค่ะ ยนตรกรรมเพื่อโลกขยับและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เทคโนโลยีและการดีไซน์ของเครื่องยนต์ที่แตกต่างกัน เราก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือและเลือกสิ่งที่ดีที่สุด ที่สำคัญต้องประหยัดพลังงานเพื่อโลกและเราทุกคนกันนะคะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวรวมถึงชมรายการย้อนหลังได้ที่แฟนเพจด้านล่างนี้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะเอต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากเดอะการ์เทนและสถานที่ถ่ายทำรายการโรงแรมบัดดี้ออเรียนทัลริเวอร์ไซด์ปากเกร็ดสวัสดีค่ะ